เอาแล้ว จีนสั่งประหารตระกูลมาเฟียใหญ่ในพม่า แก๊งโกกั้งสะเทือน สีจิ้นผิงส่งคำเตือน ไม่มีพรมแดนไหนปลอดภัยสำหรับอาชญากรจีน ใครจะคิดครับว่าอยู่ดีๆ จีนก็ลั่นระฆังประหารกลางโลกออนไลน์ เมื่อศาลเมืองเซินเจิ้นตัดสินประหารชีวิต สมาชิกหลักของตระกูลไป่ เจ้าพ่อมาเฟียผู้ครองศูนย์ฉ้อโกงออนไลน์ในเมียนมา ใช่ครับ นี่คือคำพิพากษาที่สะเทือนทั้งพรมแดน และเป็นครั้งที่สองในรอบไม่กี่เดือน ที่ปักกิ่งสั่งประหารจริงกับขบวนการอาชญากรรมไซเบอร์ระดับชาติ ศาลประชาชนระดับกลางเซินเจิ้นอ่านคำตัดสินกลางห้องพิจารณาคดีแน่นขนัด สมาชิกหลักของตระกูลไป่และตระกูลหมิง รวม 16 คน โดนสั่งประหารทั้งหมด ข้อหาครับ ตั้งแต่ฉ้อโกงโทรคมนาคม ค้ามนุษย์ ค้ายา ไปจนถึงข่มขืนและฆาตกรรมในศูนย์โกงออนไลน์ที่ตั้งอยู่ในรัฐฉาน เขตโกกั้งของเมียนมา แค่ฟังชื่อเมืองก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะโกกั้งคือพื้นที่ก้ำกึ่งกฎหมาย อยู่ภายใต้กลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ ที่คุมพื้นที่แทบไม่ต่างจากรัฐเงา และที่นั่นกลายเป็นสวรรค์ของศูนย์ฉ้อโกง ที่คนจีนหลายพันคนถูกหลอกให้ไปทำงานดีๆ สุดท้ายกลายเป็นแรงงานทาสดิจิทัล ถูกบังคับให้โกง โทรหลอก คุกคาม ใครหนีถูกซ้อม ใครขัดคำสั่งถูกขายต่อ นี่คือภาพนรกที่โลกไซเบอร์ไม่เคยเห็น จนกระทั่งจีนลงมือเองครับ ต้นตอมาจากแรงกดดันในประเทศ เพราะประชาชนจีนเริ่มระเบิดออกมาว่า รัฐบาลต้องช่วยคนที่ถูกจับไปโกงในพม่า หลายครอบครัวสูญเสียลูกหลาน ถูกค้ามนุษย์ไปต่างแดน และนั่นทำให้ปักกิ่งหมดความอดทน รัฐบาลจีนจึงจัดปฏิบัติการพิเศษ ร่วมกับกองทัพเมียนมา ภายใต้ข้อตกลงลับระดับผู้นำ ส่งทีมบังคับใช้กฎหมายข้ามแดน เข้ากวาดล้างศูนย์หลอกลวงกว่า 41 แห่ง เฉพาะในโกกั้งก็ล่มทั้งเครือข่าย หลายสิบหัวหน้าแก๊งถูกจับเป็น และบางคนก็ไม่รอดกลับไปขึ้นศาลครับ ในอีกด้านหนึ่ง สหรัฐและยุโรปก็ออกมาหนุนหลังนโยบายปราบโกงของจีนอย่างเปิดเผย แต่ไม่ใช่เพราะเห็นด้วยทางการเมืองครับ เพราะเขาเองก็เดือดร้อน เงินหมุนเวียนจากเว็บฉ้อโกงเหล่านี้ เชื่อมโยงกับการฟอกเงินระดับภูมิภาค และบางเส้นทางไหลไปถึงตลาดมืดดิจิทัลฝั่งตะวันตก แต่อย่าคิดว่าจีนลงโทษครั้งนี้แค่เพราะศีลธรรม เพราะมันมีนัยยะทางการเมืองซ่อนอยู่ครับ นี่คือการประกาศ